เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวตัว Procreate Keypad นะครับ อันนี้สั่งมาจากหน้าเว็บของตัวนี้เลยนะครับ ชื่อค่อนข้างเรียกยากนิดหนึ่ง ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นสีดำ ก็คือจะมีสีชมพู สีขาวและสีดำนะครับ เดี๋ยวมา unboxing แกะกล่องกันเลย อ่า นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็น้ำหนักค่อนข้างเบา แกะออกมาดู แล้วก็มีคู่มือด้วยนะครับ คู่มือจะเป็นภาษาจีนด้านหนึ่ง ภาษาอังกฤษด้านหนึ่งนะครับ รู้สึกจะเป็นแบรนด์ของอังกฤษแหละ แต่ว่าไปผลิตที่จีน Made in China นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คู่มือ แล้วก็มีหัวชาร์จเป็นเหมือนลักษณะ ยู เอส บี เอ นะครับ หัวชาร์จ Samsung แล้วก็มีปุ่มเปิดปิด แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน มันไม่มี ไม่มีแบบที่ชาร์จ เป็นเหมือนแบบรูโล่งๆนะครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ อันนี้เป็นปุ่มแบบ Keypad เป็น Key Shortcut ของ Procreate ทั้งหมดเลยครับ อีกอันนึงก็จะเป็นนี่เลยสายชาร์จ รู้สึกว่าจะต้องชาร์จทิ้งไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงถึงจะมาใช้งานได้ แต่ชาร์จไปทำงานไปก็ได้ด้วยเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเรามา Connect ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ หลังจากแกะออกมาจากกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ Connect กันนะครับ อันดับแรกเลยนี่ก็กดตัว on นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ เป็นปุ่มสีแดงเด้งขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็กดสัญลักษณ์บลูทูธค้างเอาไว้นะครับ มันจะเป็นสีน้ำเงินกระพริบ แล้วมันก็จะมาขึ้นที่หน้าบลูทูธของเรานะครับ กดนี่เลย Topro Connect เรียบร้อยนะครับ อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราไปที่หน้า Procreate ของเรา เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวผมลอง เอ่อ กดไล่ทีละปุ่มเลย อย่างปุ่มนี้ก็คือปุ่ม Increase Brush นะครับ นี่ลด brush เพิ่ม brush นะครับ อ่า เดี๋ยวลองระบาย เพิ่มขนาดหัวแปรง ถ้าเกิดกด Command ด้วย มันจะขึ้นทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้าไม่กด Command ไปด้วยเนี่ย มันจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ มันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง ส่วนปุ่มถัดมาก็จะเป็น undo นะครับ redo ก็ตอบสนองได้เร็วเลยนะครับ นี่ อ่า ถัดมา ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Color Balance ก็จะขึ้นแถบด้านล่าง อันต่อมาเป็น Hue Saturation Brightness ถัดมาเป็น Layer อีกอันเป็นหัวแปรงนะครับ เสียดายน่าจะมีตัว Smudge Brush ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กลายเป็นหัวแปรงแบบยางลบนะครับ ส่วนอันที่ สี่ ก็คือ Full Screen มันก็เหมือนกันใช้ สี่ นิ้วของเราทำ Full Screen นั่นแหละครับ เช่นเดียวกัน อีกอันเป็นรูปฟันเฟืองหมายเลข ห้า ก็คือตัว menu bar ก็จะขึ้นแท็บโชว์ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพวกปุ่ม Action Adjustment นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ อีกอันอันที่ หก เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือ Selection นะครับ เด้งขึ้นมาก็ รวดเร็วนะครับ เครื่องมือมัน ตอบสนอง Response ได้แบบ รวดเร็วมาก ส่วนอันนี้ตัว X เนี่ยก็จะเป็นตัว Previous Color นะครับ สมมุติเราเลือกสี เหลืองไปเนี่ยครับ ก็จะเป็นการเลือกแบบ Previous Color อีกอันก็คือตัว C นะครับ ก็จะเป็นการเรียกตัว แถบ Color ขึ้นมานะครับ อันสุดท้ายตัว V นี่จะเป็นตัว Transform นะครับ นี่ สามารถที่จะกดเลือกใช้คำสั่งพวกนี้ได้ อันสุดท้ายก็จะเป็นตัว Eyedropper นะครับ นี่ครับใช้ได้เหมือนกัน นะครับ หรือกดตัวแท็บบาร์ตัวนี้นะครับคำว่า Quick Menu เราสามารถไปปรับแต่งได้นะครับใน Preference นะครับ แล้วก็ Gesture Control นะครับ สามารถไปปรับได้ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบการใช้งานดูก่อนคร่าวๆนะครับ อ่าหลังจากแบบทดลองใช้นะครับคร่าวๆผมว่า ถ้าเกิดคนที่ใช้พวกเอ่อ Wacom มาก่อนเนี่ยแล้วก็ใช้พวก คีย์บอร์ดมาด้วยเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างที่จะค่อนคล่องตัวนะครับก็สามารถทำงานได้ไม่ไม่ไม่ติดขัดอะไร นะครับก็น่าจะเหมาะกับ สายทำงานแบบนั้นนะครับก็คิดว่าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลองไปสั่งได้ที่หน้าเว็บนะครับเขาก็จะมีเรื่องการรับประกัน ต่างๆนะครับอย่างผมเนี่ยสั่งหน้าเว็บแล้วพอดีตัว Keypad ผมเนี่ยมันมีปัญหาตอนเชื่อมต่อเขาก็ สามารถที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ส่งพวกไกด์ การทำงาน การเชื่อมต่อแบบ การซ่อมแซมเบื้องต้นนะครับ ก่อนจะส่งไป ให้เขา แก้ไขหรือว่าส่งตัวใหม่กลับมาให้เรานะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติ หรือสามารถสั่งทาง Shopee หรือเหมือนเห็นมีคนเริ่มเอามา ขายแล้วนะครับ ก็ลองไป หา จับจองดูได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการใช้งานนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เป็นอีกหนึ่ง gadget ที่ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อย่างผมก็ลองใช้งานมาสักพักเนี่ย จริงๆ ลองใช้มาตั้งแต่บลูทูธคีย์บอร์ดสมัยก่อนและนานมากแล้ว ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับทำงานได้ได้ดี แต่อันนี้ติดนิดนึงครับ คืออยากให้มีปุ่ม Smudge Brush เพิ่มเข้ามาแค่นั้นเอง กับอีกอันนึงคือสามารถที่จะ custom ปุ่มต่างๆ ได้เองได้นะครับผม คราวนี้เรามาดูในตัว Art Studio Pro นะครับว่าตัว Procreate Keypad ตัวนี้ใช้งานร่วมกันได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองกดทีละปุ่มเลย อ่าใช้ได้นะครับ ปุ่มปรับขนาดหัวแปรง นะครับ ใช้ได้ปกติ แล้วก็หัวแปรงยางลบใช้ได้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนเดิม กลับมาที่หัวแปรง ระบายสีก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวลองกด layer ไม่แน่ใจว่าได้ปะพอกด layer มันกลายเป็น เครื่องมือตัวนี้ครับ พวกเอ่อ lasso นะฮะ ลองกดทีละตัว Illustration ไม่ได้นะครับ พอกด Color Balance มันกลายเป็นเหมือน brush เฉยเลย Full Screen อ่า Full Screen ได้นะครับ อ่า Full Screen ได้ Previous Color อ่า ได้เหมือนกันนะครับ กด Color ได้ Transform อ่า Transform เดี๋ยวลอง ทำเส้นไกด์ดู ได้นะครับ Transform Quick Menu ไม่ได้ Eyedropper อ่าลองกดกลับไปเปลี่ยนก่อน Eyedropper อ่าได้ครับ ดูสีได้ Command เดี๋ยวลองกด Layer กด Layer กดไม่ได้ ต้องเลือก Layer ตรงนี้ สมมติผมจะ Copy โลโก้ตัวนี้อันหนึ่ง ลอง Command C Copy ได้นะครับ Command V ได้นะครับ เดี๋ยวลอง Transform ดู Move ไม่ได้ ต้องเป็น Selection ตัวนี้ ออกมากลายเป็น Stamp นะครับ ต้องใช้วิธีแบบนี้เอา Transform แล้วก็ Move นี่ จริงๆ น่าจะเหมาะกับ Procreate มากกว่านะฮะ แต่จริงๆ ใน Art Studio Pro เนี่ย มันสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ ปรับแต่งพวก Keyboard Interface ได้เนี่ย Keyboard Shortcut อันนี้ดีมาก ผมใช้งานร่วมกันกับตัว บลูทูธคีย์บอร์ด นี่เลยมาใช้ร่วมกับตัวนี้ของ Genius Gadget นะครับ ก็ทำงานได้เร็วครับ แล้วก็คล่องตัวมากนะครับผม ก็ หลังจากลองหลาย ๆ ตัวหรือว่ามาลองโปรแกรมแอปพลิเคชันตัวนี้ Nomad อ่าหรือมาลองตัว Nomad ดูนะครับว่าไอตัว Procreate Keypad ตัวนี้มันสามารถใช้งานด้วยกันได้ไหม ลองกดดู ก็ไม่ขึ้นนะ พอกด Quick Menu ได้ Full Screen ไม่ได้ จริงๆ มันน่าจะมีปรับได้นะ นี่ลองจากหลายๆโปรแกรม อ่า เท่าที่ลองอย่างไอตัว Affinity Photo ก็ลองดูนะครับ ก็ได้แค่เหมือนแบบปรับขนาดหัวแปรงเท่านั้น จริงๆ คิดว่าน่าจะเหมาะกับตัว Procreate มากกว่านะครับ มันดูใช้งานได้คล่องมากกว่า นี่เลย แต่บางทีเรายังเหมือนติดการใช้แบบ undo redo แบบ สอง นิ้ว สาม นิ้วอยู่นะครับ อาจจะไม่ชินมันเหมือนกับว่าจริงๆ ถ้าปรับพวก ขนาดหัวแปรงเนี่ยน่าจะน่าจะเร็ว ต้องฝึกใช้ให้คล่องนะ จริงๆ มันก็ต้องค่อยๆ ปรับปรับตัว ถ้าใครสนใจก็ลองไป หา มาเป็นเจ้าของจับจองได้นะครับ จะสั่งที่หน้าเว็บก็ได้หรือว่า Shopee ก็ได้นะครับ ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ราคาไม่แพงด้วย สั่ง Shopee น่าจะน่าจะถูกกว่า นะครับ แต่ก็ต้องดูเงื่อนเรื่องเงื่อนไขการรับประกันด้วยดีๆนะครับ ลองไปหามาใช้ดูนะครับผม ออกเสียงยากมากไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงดีให้มันถูกต้อง ก็เรียกเป็น Procreate Keypad แล้วกันนะครับ